คลิปวิดีโอนี้เป็นการอธิบายขั้นตอนการทบทวนแผนชั้นเรียนของสถานศึกษา ระบบจัดเก็บข้อมูลแผนชั้นเรียนเต็มรูป และแผนชั้นเรียนรายปีของสถานศึกษา โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช คลาสรูมแพลน ดอท บี โอ พี พี ไฮเฟน โอเบค ดอท อินโฟ โดยกลุ่มนโยบายและแผนสพป.ราชบุรีเขตหนึ่ง ได้มีหนังสือแจ้งให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัดได้ทบทวนแผนชั้นเรียน และปรับปรุงข้อมูลเป้าหมายจำนวนนักเรียนที่จะเข้าเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์และสอดคล้องกับข้อมูลตามสภาพจริง
การเข้าใช้งานและสถานะการยืนยันข้อมูล ให้กรอก Username และ Password ซึ่งเป็นเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เพื่อเข้าสู่ระบบ สถานะการยืนยันข้อมูล หากไอคอนสถานะการยืนยันข้อมูลเป็นสีเขียว หมายถึง ยืนยันข้อมูลแล้ว ถ้าสถานะเป็นสีแดง หมายถึงยังไม่ได้ยืนยันข้อมูล ขั้นตอนการทบทวนแผนชั้นเรียนของสถานศึกษา การกำหนดชั้นเรียน เลือกเมนูแผนชั้นเรียนเต็มรูปที่แถบเมนูซ้ายมือ กำหนดชั้นเรียนที่เปิดรับนักเรียนเข้าใหม่ กดปุ่มแก้ไขข้อมูล เลือกชั้นเรียนโดยคลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมหน้าระดับชั้น ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ให้เลือกระดับชั้นแรกที่เปิดสอน กรณีเปิดรับนักเรียนทั้งอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสอง ให้เลือกที่ระดับชั้นแรกคืออนุบาลหนึ่ง และกดบันทึกข้อมูล เมื่อเสร็จสิ้น ระบบจะแจ้งเตือนว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว ให้กดปุ่มประมวลผลและยืนยันข้อมูล เมื่อเสร็จสิ้น ระบบจะแจ้งเตือนว่ายืนยันข้อมูลเรียบร้อยค่ะ ก็จะเสร็จสิ้นการกำหนดชั้นเรียน สำหรับเมนูกำหนดเป้าหมายจำนวนนักเรียนที่จะเข้าเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราใช้ข้อมูลจากระบบ ดี เอ็ม ซี ซึ่งในปีนี้เราก็จะมากำหนดเป้าหมายจำนวนนักเรียนที่จะเข้าเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า โดยยึดจำนวนนักเรียนที่คาดว่าจะเข้าเรียนเป็นสำคัญ ก็คือระดับก่อนประถมศึกษา และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ให้ดูข้อมูลทรสิบสี่ ในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษา และนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษา นักเรียนที่มีตัวตนในพื้นที่ที่คาดว่าจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนของเรา ในระดับชั้นมัธยมศึกษา ให้ดูข้อมูลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เดิม และโรงเรียนระดับประถมศึกษา ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนค่ะ เรามาเริ่มต้นกำหนดเป้าหมายจำนวนนักเรียนในพื้นที่บริการที่จะเข้าเรียน โดยกดปุ่มแก้ไขข้อมูล เลือกปีการศึกษาที่ต้องการเพิ่มข้อมูล ทั้งนี้ต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกปีการศึกษา ในระดับชั้นอนุบาล ให้กรอกข้อมูลทั้งนักเรียนที่จะรับเข้าใหม่ และนักเรียนที่เลื่อนชั้น โดยกรอกข้อมูลให้ครบทุกระดับชั้นที่เปิดสอน เนื่องจากตอนนี้ระดับชั้นอนุบาลไม่มีชั้นเคลื่อนแล้วค่ะ เพราะว่าโรงเรียนในสังกัดสพฐ.มีความหลากหลายในการเปิดชั้นอนุบาล จึงขอความอนุเคราะห์ให้โรงเรียนกำหนดเป้าหมายชั้นอนุบาลทุกชั้นเลยค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ให้กรอกข้อมูลทั้งนักเรียนชั้นอนุบาล สาม เดิม และนักเรียนที่จะรับเข้าใหม่ เมื่อกรอกข้อมูลเป้าหมายจำนวนนักเรียนที่จะเข้าเรียนแล้วให้กดปุ่มบันทึกข้อมูล โดยเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้บันทึกทีละปีการศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว ให้กดปุ่มประมวลผลและยืนยันข้อมูลค่ะ เมนูแผนชั้นเรียนเต็มรูป แผนชั้นเรียนเต็มรูป คือแผนระยะยาว และเป็นจำนวนนักเรียนตามชั้นเคลื่อนค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลแล้ว ให้กดปุ่ม กดประมวลผลและยืนยันข้อมูลค่ะ ทั้งนี้หากต้องการแก้ไขข้อมูล สามารถแก้ไขได้เฉพาะเป้าหมายจำนวนนักเรียนที่จะเข้าเรียนเท่านั้น เนื่องจากระดับชั้นอื่นๆ เป็นข้อมูลจากชั้นเคลื่อนค่ะ เมนูแผนชั้นเรียนรายปีของสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เลือกที่เมนูแผนชั้นเรียนรายปีที่แถบเมนูซ้ายมือ แผนชั้นเรียนรายปีในแต่ละปีการศึกษา เราจะดึงข้อมูลจากแผนชั้นเรียนเต็มรูประยะ ห้า ปี หากต้องการแก้ไขข้อมูล ให้กดปุ่มแก้ไข เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ทุกระดับชั้น กรณีแก้ไขข้อมูล ให้กรอกจำนวนนักเรียนในตารางแผนชั้นเรียนรายปีให้ถูกต้อง ทั้งนี้จำนวนรวมของห้องเรียนต้องไม่เกินขนาดของแผนชั้นเรียนเต็มรูปที่กำหนดไว้ หากสถานศึกษาตรวจสอบข้อมูลแล้ว ไม่มีส่วนใดที่ต้องการแก้ไข ก็ให้กดปุ่มบันทึก และกดปุ่มยืนยันข้อมูลค่ะ เมื่อโรงเรียนดำเนินการครบทุกขั้นตอนแล้ว เมื่อกลับไปที่หน้าจอหลัก ไอคอนสถานะยืนยันข้อมูลจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และเมื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ได้ตรวจสอบข้อมูลแผนชั้นเรียนเต็มรูป และแผนชั้นเรียนรายปีของสถานศึกษาแล้ว ก็จะเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาแผนชั้นเรียน เพื่อให้ความเห็นชอบ และรับรองแผนชั้นเรียนทั้งแผนชั้นเรียนเต็มรูป และแผนชั้นเรียนรายปี กลุ่มนโยบายและแผน ขอขอบคุณผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ในการจัดทำแผนชั้นเรียน โดยหากมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก ห้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สอง สอง นางสาวณัฐธิดา สุทธิแสงจันทร์ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ หก นางสาวพิมวิภา บำรุงทรัพย์ กลุ่มนโยบายและแผน ขอบคุณค่ะ